สามีที่ไหน
สามีที่ไหน
นั่นก็หลงแท้
นั่งนายก็หลงแท้
เก่งมาก Oh my god number one.
สุภาพบุรุษแก้แค้น สิบปีก็ไม่สาย
Charlie, Gawi is bad boy. Gawi is bad boy. So bad he.
กาวีชงเข้มชวนขุยอันไปหาสามีที่กรุงเทพ งานนี้ทำ fc แห่แซวถึงชาลีสนั่น เรียกว่าตั้งแต่โสดนะคะก็เนื้อหอมสุดๆค่ะสำหรับหนุ่มชาลีหรือว่าแน็กชาลีไตรรัตน์ช่วงนี้โสดแล้วทำอะไรก็น่ารักไปหมด และมักจะออกมา ซี ซี ที วี support น้องๆในวงการ พี เค หลายคน หนึ่งในนั้นนี่ที่เพื่อนๆวงการ พี เค นะคะ และแฟนคลับเชียร์หนักมาก และก็ชงเข้มสุดๆแบบโซดาไม่ต้อง ก็คงจะเป็น TikToker ชาวจีนคนสวยนามว่าขุยอันกับหนุ่มแน็กชาลี ที่ช่วงนี้นะคะดูเหมือนว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยจะออกมา ซี ซี ที วี กับขุยอันบ่อยมากทำให้เรือแล่นไม่แผ่วค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะหนุ่มแน็กชาลีกับขุยอันนะคะก็เพิ่งมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับนะคะ ได้ฟินจิกหมอน กับโมเมนต์ชวนกันร้องเพลงสวยเหมาเจ้า พร้อมกับท่าประกอบเพลงสุดน่ารัก งานนี้นะคะก็ทำเอาด้อมอากาศตุยไปตามๆกันค่ะ
一起学猫叫，
我们一
猫啊耶，喵叫，一起喵喵喵喵喵，嗯，
我们ผมก่อน
在你
在你
面前
面前
撒个娇。哦no，有有有点，嗯，就这样，嗯，哦，有看， <laughs> 这样，嗯，哦，yeah，good。哎呦，喵喵喵喵喵。
เชียว อืม แมวแมว
有喵喵喵耶！我的，
แมวแมว
我的，哦耶！
ว่า
我的心脏
อืม
蹦蹦跳，
คนไม่ เออเออเพื่อนกันสอนเต้น
蹦蹦跳，你脸上你的坏笑，
ให้เชียว
啊！
อืม
你不说爱我，我就喵喵喵。OK, you can.
แมวแมว
嗯。
อ่ะ you you dance เดี๋ยวเดี๋ยวชาลี follow
Okay, I dance you Charlie for okay.
ต้องมีนะพวกด้อมอากาศขอโทษทีนะครับผมอืม
Good. Very good.
จำไม่ได้จำไม่ได้เดี๋ยว ค่อยมาเรียนใหม่
So cute. น่ารัก
อืม thank you thank you thank you อืมเอ้ย why you don't go Ripley อ่ะ
ก็เกิดอ่ะไม่เข้าใจ
You know Ripley Museum and
รีบรีบรี
House Ghost อ่ะอ่า Ripley in พัทยา
I don't know.
กูดจริงๆนะ very น่ากลัวเลยนะ House Ghost อ่ะ House Ghost in พัทยาน่ากลัวมากๆ
I don't know.
You อืมไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรโอเค
อืม
So cute. อืม
และล่าสุดนะคะ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ขุยอันนะคะ ก็ออกมาไลฟ์แล้วก็ พี เค กับเพื่อนชาวไต้หวันหนุ่มกาวี โดยหนุ่มกาวีเนี่ยก็ได้มาสอนภาษาไทยขุยอันนะคะ บอกเลยว่างานนี้เนี่ยกาวีนะคะได้มาชงเข้มๆแบบโซดาไม่ต้องหลอกให้ขุยอันพูดไทย กับคำว่าสามี สามีอยู่ที่ไหน อยู่กรุงเทพเรียกว่างานนี้นะคะ ขุยอันเนี่ยหลงกลหนุ่มกาวีเต็มเป้า ทำเอา FC เนี่ยแห่แซวถึงชาลีสนั่น เพื่อนชวนหาสามีแล้วหนึ่งอัตราค่ะ
Oh my,
Not in my room.
Ryan, you, you ima- Oh my gosh, I can't believe it. Charlie in your room. Oh my gosh. Cannot, ไม่ได้ Oh my.
ในกรุงเทพ Hey, you understand? Uh, Thailand? 师傅，师傅，You understand Thailand? Thai.
Okay, uh, Quinn.
อืม
Punishment, punishment.
Okay, punishment you speak.
Okay, just repeat after me, okay?
Okay.
Okay. <clears throat> Sammy!
Sammy? Sammy!
Sammy! Okay, you have the Sammy!
Sammy!
ที่ไหน
ที่ไหน
Sammy ที่ไหน
สามีที่ไหน
那个龙แท้
นั่งนายกหลงแท้
Let <laughs> me check. Wait.
ในกรุงเทพ
นายก็ลงแท้
ในกรุงเทพ
เก่งมาก Oh my god. Number one. Number one. ครับ
ก็เรียกว่าเพื่อนชงเข้มโซดาไม่ต้องแบบนี้ งานนี้มีร้อยไปถึงชาลี CEO ของเรานะคะถึงขั้นต้องแอบฟ้องชาลีว่าโดนกาวีแกล้งค่ะ กาวี bad boy แหมแหมแหมเห็นแบบนี้เนี่ยด้อมอากาศรีบจับไม้พายตามต่อไม่รอแล้วนะ
สุภาพบุรุษแก้แค้น สิบปีก็ไม่สาย
เอ้ย Charlie, Gawi is bad boy. Gawi is bad boy. So bad he.
หลังจากโมเมนต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาด้อมอากาศตุยแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวมากมายอาทิเช่น รอบนี้กาวีชนะที่ทำให้ขุยอันหลงกล ดูกี่รอบก็อดขำไม่ได้จะสงสารหรือจะขำดีขออนุญาตขำนะคะน้องขุยอัน กาวี เอ็ม วี พี เหมือน CEO จะรู้นิดๆนะแกล้งทำเป็นไม่รู้เปล่ารู้ตัวก็สายเกินไป กาวีเธอมันร้ายฮ่าฮ่าฮ่า แสบจริงๆกาวีอย่างป่านกาวียกให้นายคือ เอ็ม วี พี เพื่อนๆพี่น้องช่วยกันเป็นทีมแสบมากคิดได้ไง มุกใหม่ยังไม่เข้าใจของแท้ สุดๆเลยกาวีได้ใจเลยพลาดแล้ว CEO สามีที่ไหนในกรุงเทพหรอ นานๆนางจะหลงกลทีไวมากโดนจนได้ กาวีจิ้งหรีดยังเรียกพี่เอาไปล้านไลค์เรียบร้อยสามีอยู่ที่ไหนอยู่ในกรุงเทพซ้อมเรียกสามีรอและแจ่มมากกาวี เพื่อนสอนให้ร้องหาสามีแล้วหนึ่งร้องหาสามีสามีก็มา
สุภาพบุรุษแก้แค้นสิบปีก็ไม่สาย
Charlie, Gawi is bad boy. Gawi is bad boy. So bad he.